เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า
วันเกษียณแห่งศักดิ์ศรี คุณความดีที่ยั่งยืน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยินดีต้อนรับทุกท่าน เข้าสู่งานเกษียณอายุราชการของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา กลุ่มเครือข่ายสถานศึกษา นาส่วง นาเจริญ ป่าโมง ดอกเตอร์ธีรศักดิ์ปทุมราช ตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเสาเล้า เกิดเมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก ปัจจุบันอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสิบ หมู่ สิบเจ็ด ตำบลแสนสุข อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี ประวัติการศึกษา จบมศสาม โรงเรียนอัสสัมชัญ อุบลราชธานี จบมศห้า โรงเรียนนารีนุกูล จบปกศสูง วิทยาลัยครูอุดรธานี จบปริญญาตรี คณะครุศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกบริหารการศึกษา วิทยาลัยครูอุบลราชธานี จบปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต วิชาเอกบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยสารคาม จบปริญญาเอก ศึกษาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต วิชาเอกบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ สอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม โรงเรียนศิษย์เก่าวังหลังวัฒนา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ย้ายมาดำรงตำแหน่ง รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาเจริญ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ย้ายมาดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยยาง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ย้ายมาดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหองคำ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ย้ายมาดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเสาเล้า จนถึงปัจจุบัน รวมระยะเวลารับราชการ สามสิบ ปี เก้า เดือน ยี่สิบเอ็ด วัน นายชัชพร อันทปัญญา รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกระเบื้อง เกิดเมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก ปัจจุบันอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสอง หมู่ ห้า ตำบลนาส่วง อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี ประวัติการศึกษา จบมศห้า โรงเรียนเชียงยืนพิทยาคม อำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคาม จบปวส วิทยาลัยเทคโนโลยีเกษตรอยุธยา จบปริญญาตรี วิชาเอกการประถมศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ประวัติการรับราชการ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ รับราชการครู สังกัดกรุงเทพมหานคร ตำแหน่ง อาจารย์หนึ่ง ระดับสาม โรงเรียนบำรุงรวิวรรณ เขตดอนเมือง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ย้ายมาดำรงตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านไฮตาก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ย้ายมาดำรงตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านโนนงาม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา อุบลราชธานีเขตสี่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ย้ายมาดำรงตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านกระเบื้อง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกระเบื้อง จนถึงปัจจุบัน รวมระยะเวลารับราชการ ยี่สิบสอง ปี
แสงส่อง คือแสงทองส่องทาง เปล่งประกาย
นางประเทืองงามเถื่อน รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองบัวแดง เกิดเมื่อวันที่ สี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก ปัจจุบันอยู่บ้านเลขที่ สามสิบเอ็ด หมู่ เก้า ตำบลคำน้ำแซบ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี สมรสกับนายจิตประกอบดี มีบุตรธิดาสองคน ประวัติการศึกษา จบชั้นประถมศึกษาจากโรงเรียนบ้านกุดปลาขาว อำเภอวารินชำราบ จบชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น จากโรงเรียนวารินชำราบ จบชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย จากโรงเรียนสมเด็จ อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี จบปกศสูง จากวิทยาลัยครูนครปฐม จังหวัดนครปฐม จบปริญญาตรี วิชาเอกประถมศึกษา จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ หก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยสามสิบ โรงเรียนอนุบาลโนนดินแดง อำเภอโนนดินแดง จังหวัดบุรีรัมย์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ย้ายมาดำรงตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านหมากแหน่ง อำเภอน้ำขุ่น พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ย้ายมาดำรงตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านหนองบัวแดง อำเภอเดชอุดม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองบัวแดง จนถึงปัจจุบัน รวมระยะเวลารับราชการ สามสิบหก ปี หนึ่ง เดือน ยี่สิบสี่ วัน นายสมร ภูลเพิ่ม ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านป่าโมง เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก สมรสกับนางสาวนงคราน รูปพรหม มีบุตรธิดาสองคน ประวัติการศึกษา จบ ป เจ็ด จากโรงเรียนมูลนิธิวัดศรีอุบลรัตนาราม จบ มศ ห้า จากโรงเรียนเบญจมมหาราช จบปริญญาตรี วิชาเอกภาษาอังกฤษ จากวิทยาลัยครูอุบลราชธานี จบปริญญาโท การบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชธานี ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ สี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด โรงเรียนบ้านนางาม จังหวัดนครพนม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ย้ายมาดำรงตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านยางใหญ่ อำเภอน้ำยืน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ย้ายมาดำรงตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านป่าโมง จนถึงปัจจุบัน รวมระยะเวลารับราชการ ยี่สิบแปด ปี สิบ เดือน ยี่สิบหก วัน นายอัครินทร์บุตรแสน ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านป่าโมง เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก สมรสกับนางวราพรบุตรแสน ข้าราชการบำนาญ มีบุตรสองคน ปัจจุบันอยู่บ้านเลขที่ สามสิบสอง ตำบลวารินชำราบ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี ประวัติการศึกษา จบมัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนศรีสะเกษวิทยาลัย จบปวส วิทยาลัยเกษตรกรรมศรีสะเกษ จบปริญญาตรี คณะศึกษาศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกประถมศึกษา มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก โรงเรียนชุมชนบ้านบุเปือย อำเภอน้ำยืน พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยสามสิบสาม ย้ายมาดำรงตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านตาแท่น อำเภอกันทรลักษ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ย้ายมาดำรงตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านโนนคูนแสนสุข อำเภอนาจลวย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ย้ายมาดำรงตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านโนนทรายน้อย อำเภอวารินชำราบ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ย้ายมาดำรงตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านป่าข่า อำเภอสว่างวีระวงศ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ย้ายมาดำรงตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านแมดคำลือชา อำเภอวารินชำราบ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ย้ายมาดำรงตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านป่าโมง อำเภอเดชอุดม จนถึงปัจจุบัน รวมระยะเวลารับราชการ สี่สิบ ปี สามสิบ วัน นางสุนิสาบรรณกิจ ตำแหน่งครู ชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านม่วงโนนกระแต เกิดเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า ปัจจุบันอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยเอ็ด หมู่ สิบเอ็ด ตำบลนาสวง อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี สมรสกับนายพีรพงศ์บรรณกิจ ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านดอนยู สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา อุบลราชธานีเขต สี่ มีบุตรธิดาสองคน ประวัติการศึกษา จบ ป สี่ โรงเรียนบ้านม่วงโนนกระแต จบ ป เจ็ด โรงเรียนบ้านนาสวง จบ มศ ห้า โรงเรียนเบญจมมหาราช จบ ปกศสูง วิชาเอกคณิตศาสตร์ วิทยาลัยครูอุบลราชธานี จบปริญญาตรี วิชาเอกสังคมศึกษา จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด โรงเรียนบ้านตบหู อำเภอนาจลวย จังหวัดอุบลราชธานี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ย้ายมาดำรงตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านป่าเก้า อำเภอนาจลวย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ย้ายมาดำรงตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านหนองกระบือ อำเภอนาเยีย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ย้ายมาดำรงตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านนาเรือง อำเภอนาเยีย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ย้ายมาดำรงตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านม่วงโนนกระแต อำเภอเดชอุดม จนถึงปัจจุบัน รวมระยะเวลารับราชการ สามสิบแปด ปี ห้า เดือน
ที่แสวง ดินเอ้ยดินไร้ค่า
นางสาวสมหมายทามณี ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านม่วงโนนกระแต เกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก ปัจจุบันอยู่บ้านเลขที่ สี่สิบสอง หมู่ สอง ตำบลคูเมือง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี ประวัติการศึกษา จบชั้น ป เจ็ด โรงเรียนบ้านบกมั่น สามัคคีพิทยาคาร อำเภอวารินชำราบ จบมศห้า โรงเรียนลือคำหารวารินชำราบ จบปริญญาตรี วิชาเอกภาษาไทย จากวิทยาลัยครูกำแพงเพชร ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง โรงเรียนบ้านซำหวาย อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ย้ายมาดำรงตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านม่วงโนนกระแต อำเภอเดชอุดม จนถึงปัจจุบัน รวมระยะเวลารับราชการ สามสิบสี่ ปี เจ็ด วัน นางศรีสวรรค์โพสี ตำแหน่งพนักงานราชการ โรงเรียนบ้านนาห้วยแคน เกิดเมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก สมรสกับนายสมมาตร โพสี มีบุตรธิดาสองคน ประวัติการศึกษา จบชั้น ป เจ็ด โรงเรียนบ้านนาสวง จบชั้น มศห้า โรงเรียนลือคำหารวารินชำราบ จบปริญญาตรี วิชาเอกภาษาไทย วิทยาลัยครูอุบลราชธานี ประวัติการทำงาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ปฏิบัติหน้าที่ ครูอัตราจ้าง โรงเรียนบ้านหมากไม้ อำเภอเดชอุดม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ปฏิบัติหน้าที่ พนักงานราชการ โรงเรียนบ้านหมากไม้ อำเภอเดชอุดม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ย้ายไปปฏิบัติหน้าที่ พนักงานราชการ โรงเรียนบ้านเตย อำเภอเดชอุดม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ปฏิบัติหน้าที่ พนักงานราชการ โรงเรียนบ้านนาห้วยแคน อำเภอเดชอุดม จนถึงปัจจุบัน รวมระยะเวลาการทำงาน ยี่สิบเอ็ด ปี